กำลังนอนสบายเลยเหรอ เมื่อคืนไปเที่ยวไหนมา เมื่อคืนทำอะไรเหรอกลางวันหลับอ่ะ ไม่ยอมคุยด้วย เด็กๆไปไหนหมดแล้วอะย้ายไปอยู่ไหนกันหมด มีบ้านปะ มีคนรับไปเลี้ยงปะสีน้ำตาลอะสองตัว ตัวหนึ่งใส่ถุงเท้าตัวหนึ่งไม่ใส่อะ ไม่เห็นเลยเหรอ น้องตัวเล็กๆอะ คุยด้วยก็ไม่คุย ไปตรงนู้นนะ ปะ เปียกหมด เปียกหมดแล้ว โดนแก๊งบางลำพูกินไปหมดแล้ว แมวดำตาเหลืองไม่ยอมคุย กำลังนอนสบายเลยเหรอ กำลังนอนสบายเลยเหรอ ฮะ เมื่อคืนไปเที่ยวไหนมา เมื่อคืนทำอะไรเหรอกลางวันหลับอ่ะ กินข้าวยัง กินข้าวยัง ไม่ไหว แมวไม่ยอมคุยด้วย ที่มาหาเด็กๆ เด็กๆไปไหนหมดแล้วอะเป็นแมวตัวเล็กๆอะ ย้ายไปอยู่ไหนกันหมด มีบ้านปะ มีคนรับไปเลี้ยงปะ มีคนรับไปเลี้ยงปะ ตัวสีเทาๆอะ หนูเห็นปะ ตัวสีเทาๆสองตัว เอ้ยไม่ใช่สีน้ำตาลอะสองตัว ตัวหนึ่งใส่ถุงเท้าตัวหนึ่งไม่ใส่อะ ไม่เห็นเลยเหรอ อุ้ย กระดิกกลัวเลย หนูไม่เห็นเลยเหรอ น้องตัวเล็กๆอ่ะ หืม เห็นเปล่า คุยด้วยก็ไม่คุย คุยด้วยก็ไม่คุย ไปตรงนู้นนะ ไป ไปฝั่งนู้นปะ เปียกหมด เปียกหมดแล้ว โดนแก๊งบางลำพูกินไปหมดแล้ว แมวดำตาเหลืองไม่ยอมคุย แมวดำตาเหลืองไม่ยอมคุย ทำตาง่วง ไม่ยอมคุยเมิน หาว หันหลัง